วันเสาร์ที่ 15 ตุลาคม 2022 นะครับ ในเช้าวันนี้พิธีบูชาขอบพระคุณ เราระลึกถึงนักบุญเทเรซาแห่งอาวิลา พรหมจารีและนักปราชญ์แห่งพระศาสนาจักรนะครับ นักบุญเทเรซา องค์นี้ เราเรียกว่านักบุญเทเรซาองค์ใหญ่ หรือนักบุญเทเรซาแห่งอาวิลา หรือนักบุญเทเรซาแห่งพระเยซูคริสต์ ซึ่งเธอ มีนามเดิมว่าเทเรซาซันเชสเดเช เปดานะครับ อีฮาวูมาดา ท่านเกิดใน ช่วงศตวรรษที่ 16 นะครับ ในปีคศ 1515 อันนี้เราจำง่ายมากนะครับ แล้วก็ มรณภาพในวันที่ 4 ตุลาคม 1582 ก็มีอายุ 67 ปีนะครับ นี่นักบุญเทเรซา ที่เป็นผู้ปฏิรูป คณะซิสเตอร์อารามคาเมนหรือคณะคาเมนไลท์นั่นเองที่เรามีอยู่ในเมืองไทยนะครับ ฉะนั้นวันนี้เจตนารมณ์ที่ถวายบูชาขอบคุณ ก็ระลึกถึงถวายบูชาขอบคุณสำหรับบรรดา สมาชิกของนักพรต คณะคาเมนไลท์ ทั่วประเทศไทยนะครับ ก็เรามีอารามอยู่ที่กรุงเทพถนนคอนแวนต์อยู่ที่นครสวรรค์ มีอารามอยู่ที่จันทบุรี และมีอารามอยู่ที่สัมพรานนะครับ แล้วก็ ยังมีซิสเตอร์คนไทยอยู่ที่ออสเตรเลียอีกด้วย ฉะนั้นเราก็คิดถึงท่านเหล่านี้นะครับ วันนี้ก็อยากจะเล่าประวัติเพียงสั้นๆของนักบุญเทเรซาองค์ใหญ่หรือเทเรซาแห่งอาวิลา ก็เกิดที่เมืองเล็กๆ ตำบลเล็กๆ ชื่อตำบลอาวิลาที่ประเทศสเปน ตั้งแต่วัยเด็กแล้วนะครับ เทเรซากับ น้องชายของเธอชื่อเฟเดริโก นั้นก็เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมากทีเดียว อ่านประวัตินักบุญต่างๆ อะไรมากมาย เป็นคนที่ขยันอ่านหนังสือ และขณะเดียวกันก็ เลยเห็นแบบอย่างว่าจะพบพระเยซูคริสต์ได้อย่างไร จะเข้าสวรรค์ได้อย่างไร ก็ตั้งคำถาม แบบนี้ตลอดเวลาตั้งแต่วัยเด็กแล้วนะครับ ฉะนั้นก็วันหนึ่งเขาบอกเนี่ยการเข้าสวรรค์ได้นี่จะต้องตายแบบ มรณสักขี หรือจะต้องไปบวชเป็นนักบวชเท่านั้นถึงจะ เข้าสวรรค์ได้ง่ายกว่าท่านคิดแบบนั้นนะครับ วันหนึ่งน้องชายเฟเดริโกก็แปลกใจบอกแล้วเราจะทำยังไงที่จะได้พบ พระเยซูคริสต์เข้าสวรรค์ได้โดยตรงและเข้าสวรรค์อย่างรวดเร็ว ฉะนั้น เขาก็ชวนกับน้องเขาบอกมีวิธีแล้ว เราไปที่ใน ดินแดนของ ผู้ที่กำลังเป็นศัตรูกับศาสนาจักร เป็นพวกแขกมัวนะครับในสเปนสมัยนั้นคืออันตรายมากถ้าเราเข้าไปในดินแดนของแขกมัว ก็เลย กำลังจะเดินไปนะครับไปแล้วเพื่อจะได้ให้แขกมัวจับไปฆ่าให้ตายจะเป็นมรณสักขีให้ได้ แต่ในระหว่างที่กำลังจะเดินทางไปนั้นพี่น้องสองคนก็เจอคุณลุงก่อนคุณลุงจึงถามว่าไปไหนบอกอันตรายมากก็เลยพากลับบ้าน เมื่อกลับมาแล้วก็ไม่ล้มเลิกความคิดนะครับก็เลยไปหาอิฐหาหิน มาสร้างเป็นเหมือนกับอารามเล็กๆอยากจะเป็นนักพรตแล้วก็สวดด้วยกันกับน้องแต่บังเอิญก็สร้างอารามเล็กๆอารามจำลองเป็นแบบของเด็กเล่นนะครับก็ไม่สำเร็จก็เหมือนกับว่ามีเด็กผู้ชายตอนเด็กๆก็ อยากจะทำมิสซาก็ได้เลียนแบบแบบนี้แบบเดียวกันเขาก็เหมือนกับสร้างอารามเล็กๆแต่หาหินมาไม่ได้ก็เลยไม่สำเร็จอีกก็เลยสวดภาวนาแบบนั้น แล้วอยู่ต่อมาพอวัยที่เธอเติบโตขึ้นสักหน่อย เธอก็เห็นนิตยสาร เวลาตอนเป็นวัยสาวนะครับ ก็วัยรุ่นก็เห็นนิตยสารเรื่องการแต่งตัวของหญิงสาว การที่มีเครื่องประดับ อะไรต่างๆมากมายเป็นนิตยสารที่คุณแม่ของเธอ ได้ซื้อมาแล้วก็อยู่ที่บ้านเธอก็อ่านแล้วชอบใจมากว่าเลยก็เลยเริ่มที่จะ แต่งตัวตามสมัยนั้นนะครับแต่งตัวดีแสดงว่าเธอก็มาจากฐานะดีแหละ แล้วก็เธอก็หลงไหลกับตัวเองมากชอบดูแต่กระจกทั้งวัน แล้วก็ยังไปถามกระจกด้วยนะ ว่ามีใครที่สวยที่สุดในปฐพีหรือเปล่าอะไรแบบนี้เหมือนกับกระจกวิเศษ ฉะนั้นเธอก็จะหลงไหลกับตัวเองมากที่จะ ดูตัวเองในกระจกแล้วเธอก็พอใจมากที่มีแต่คนชื่นชมเห็นความสวยงามของเธอนะครับ และก็หลังจากนั้นไม่นานอีกไม่กี่ปี 2-3 ปีต่อมาเนี่ย แม่ของเธอก็เสียชีวิตนะครับเทเรซาก็ค่อนข้างที่จะเศร้ามาก แล้วก็ขณะเดียวกันญาติของเธอก็มาเยี่ยมที่บ้านแล้วเทเรซาก็ยังมัว ฝันกลางวันเห็นถึงความงดงามแล้วก็ แต่ญาติของเธอนั้นก็เลยบอกว่าทุกอย่างมันล้วนอนิจจังทั้งสิ้นอะไรทั้งหลายทั้งปวง แล้วก็เรื่องนี้จึงทำให้พ่อของเทเรซานั้น เป็นห่วงมากทีเดียวนะครับ สมัยนั้นยุคนั้นในศตวรรษที่ 16เนี่ย ที่ ประเทศสเปนเองคนที่เป็น สุภาพสตรีหรือเป็นผู้หญิงเนี่ย ก็จะมีอาชีพ ไม่ได้ไปประกอบอาชีพที่โดดเด่นอะไรเลยนะครับนอกจากจะต้องไปฝึกฝนตัวเองที่จะเตรียมตัวที่จะเป็นแม่บ้านแม่เรือนเท่านั้นเอง จะต้องเป็นแม่ศรีเรือนว่างั้นเถอะ แต่ว่าขณะเดียวกันพ่อของเธอก็ห่วงใยตรงนี้เห็นเทเรซากำลังค่อนข้างจะหลงตัวเองกำลังฟุ้งเฟ้อถึงความสาวของตัวเอง ก็เลยส่งเธอไป ที่อาราม นักบวช นักพรตของเบเนดิกติน เธอก็เพื่อจะเจตนารมณ์ก็คือบิดาของเธอต้องการให้เธอ ไปเรียนเป็นแม่บ้านแม่เรือนเย็บปักถักร้อยแล้วก็วิธีการทำอาหารอะไรต่างๆนานานะครับเพื่อจะได้เตรียมตัว ขึ้นเป็นวัยสาวอย่างดีเธอก็โชคดีที่ได้พบกับนักบวชหญิงเบเนดิกตินก็ถามซิสเตอร์ที่เป็นเพื่อนร่วมเดินทางที่อยู่ในอารามนั้น ว่าทำไมถึงมาบวชเคยคิดไหมที่จะมีคู่มั่นคู่หมายอะไรก็สารพัดอย่าง แต่ว่า ด้วยความสนิทสนมกับ ซิสเตอร์ของเบเนดิกตินเลยเทเรซาก็ มาคิดดูแล้วชีวิตก็อยากจะ กลับมาเป็นนักบวชนะครับ ฉะนั้นก็ไปสวดขอแล้วก็เธอตัดสินใจจริงๆนะครับ ที่ จะตอนนั้นก็ยังไม่มีอะไรก็เลยรู้สึกเปลี่ยนท่าทีชีวิตใหม่ ก็เริ่มอ่านจดหมายต่างๆของนักบุญเจโรมนะครับที่เป็นคนแปลพระคัมภีร์นั่นเอง อ่านมากมายเรื่องราวของเจโรม จึง เมื่อถึงอายุ 20 เธอจึงตัดสินใจเด็ดขาดที่จะเข้าอาราม ซิสเตอร์คณะคาร์เมไลท์ แล้วเธอคิดว่านี่เป็นแหล่งที่หนทางที่ปลอดภัยที่สุดที่จะนำไปสู่ความรอดได้ ทั้งที่บิดาของเธอก็ไม่ยินยอมนะครับ แต่ว่าเธอก็คิดว่าการภาวนานั้นจะเป็นประตู ที่จะนำไปสู่พระสถานอันยิ่งใหญ่ ถ้าประตูนี้ปิดไปแล้ว ก็ไม่รู้นะตัวท่านเองก็บอกฉันก็ไม่รู้ว่าพระเจ้าจะทรงประทานพระสถานนี้ได้อย่างไร นะครับนี่เธอคิดตั้งแต่ตอนนั้น แล้วเธอก็เข้าไปอยู่ในอารามจริงๆ ก็สมัครไปแต่เนื่องจากว่า สุขภาพไม่ดี สุขภาพเธอไม่ดีแล้ว ทั้งที่ ได้หมอก็มา ตรวจรักษาแล้วก็คงจะลำบาก ก็เธอต้องกลับไปที่บ้านไปพักที่บ้านถึงเวลา2 ปีทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นพอ เธอก็ได้รับการรักษา นะครับ รักษาให้หายแล้วเธอก็จะรีบกลับไปที่อารามอีกเช่นเคย ทั้งที่ บิดาของเธอบอกให้พักผ่อนให้เต็มที่ก่อนแต่เธอ ก็เคร่งครัดทีเดียวเธอกลับไปอารามครั้งใหม่หลังจากที่ป่วยนี่ ด้วยความที่ อยากจะลึกซึ้งในชีวิตภาวนานะครับให้มากขึ้นแล้วเธอก็ประสบความสำเร็จนะครับ เธอได้เห็นภาพนิมิตหลายครั้งทีเดียวเห็นครั้งแรกก็คือพระเยซูคริสต์ประจักษ์มาเห็นแต่ เพียงแต่มือของพระองค์เทเรซาก็ขอบคุณและหลังจากนั้นเห็นใบหน้าของพระองค์และครั้งที่สามก็เห็นนิมิตเห็นพระองค์ผู้ทรงกลับคืนชีพมา ชีวิตเธอก้าวหน้ามากเลยนะครับในการเจริญชีวิตด้วยความเคร่งครัด แล้วก็มีความสุขมากในการภาวนา ซึ่งในปัจจุบันนั้น เราเองประสบปัญหาเรื่องนี้มากนะครับมีคริสตชนหลายคนก็บอกว่าเวลาสวดภาวนานั้นไม่มีสมาธิเลยสักนิดเดียวในการสวดภาวนา ฉะนั้น เธอจึง เรียกว่า เราต้องพึ่งนักบุญเทเรซาแบบอย่างนักบุญเทเรซา ขณะเดียวกันเธอก็เคร่งครัดกับตัวเองที่มากมายทีเดียวนะครับ และหลังจากที่ได้เห็นนิมิตการประจักษ์มาของพระเยซูคริสต์แล้ววันหนึ่ง อันนี้สำคัญเป็นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับเธอได้เข้าฌาน แล้วตัวเธอก็ลอยขึ้นจากพื้น แล้วก็มีเทวทูตสวรรค์ของพระเจ้าหรือว่าเซราฟิมเนี่ย ได้ถือหอก แล้วก็หอกนี้ก็มีเปลวไฟ เจาะทะลุเข้าไปในหัวใจของเธอทิ่มแทง นี่แหละครับว่า เป็นสิ่งที่เธอเข้าฌานจนถึงขั้นสูงหัวใจเธอถูก เผาผลาญด้วยความรักของพระเยซูเธอยิ่งลึกซึ้งเข้าไปใหญ่ชีวิตเธอเปลี่ยนแปลงโดยสมบูรณ์แบบเลยนะครับแม้กระทั่งว่า หลังจากที่เธอเข้าฌานแล้วได้มีประสบการณ์ตรง กับความรักของพระเยซูคริสต์ถึงเพียงนี้ หลายคนก็ หัวเราะเยาะนะครับแรกๆคุณพ่อบาทหลวงผู้ฟังแก้บาปของเธอ ก็มีความคิดว่าอาจจะเป็นภาพนิมิตที่ ปีศาจหรือซาตานมาล่อลวงหรือเปล่า หรือเป็นเรื่องอะไรอย่างไรนะครับ แล้วก็แต่ตอนหลัง เธอก็ได้สามารถที่จะ ชนะอุปสรรคนี้ได้โดยธรรมชาติที่เธอไม่ได้คิดถึงตัวเองเลย แล้ว อุปนิสัยของเธอที่เปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตา เทเรซานั้นจึงมีความสามารถ ในการปรับตัวเข้ากับผู้คนได้ทุกชนิดทุกสถานที่ทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะครับ แล้วตลอดระยะเวลา 20 ปีได้มั้ง ที่ต้องต่อสู้กับทางชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่ในเรื่องการเข้าฌาน แล้วก็เรียนรู้อย่างช้าๆ แล้วก็ไม่ติดใจใน ทรัพย์สินฝ่ายโลกอีกเลยสละแต่ตัวเองเพื่อจะติดตามพระเยซูคริสต์อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดในชีวิตเท่าที่เธอจะทำได้ แล้ววันหนึ่งเธอด้วยความที่กล้าหาญมากเลยนะครับ เธอจึงไปพบกับ คุณแม่อธิการของอารามว่าเธอ ไม่สามารถที่จะก้าวไปสู่ชั้นสูงได้เพราะอะไรก็เพราะว่าที่อารามที่เธออยู่นั้น ยังมีความ ค่อนข้างจะฟุ้งเฟ้อ ยังไม่ได้ถือระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด จนไปจนถึงที่สุด แล้วเธอก็ไม่มีสมาธิ ในการสวดภาวนา ในชีวิตของเธอนั้นจะมีแต่คนมีแขกมาเยี่ยมอารามบ้างมีอะไรบ้างสารพัดอย่าง เธอจึงขออนุญาตแม่เจ้าคณะอยากจะปฏิรูปอยากจะแยกตัวตั้ง อารามแห่งใหม่แล้วเธอก็ขอไปก็โชคดีนะครับเป็นพระเจ้านำทางพระจิตนำทาง ทำให้ แม่ที่การนั้นได้อนุญาตให้เธอไป บูรณะอารามใหม่แล้ว ที่เธอหายจากความเจ็บป่วยนั้นก็เป็นเพราะนักบุญโจเซฟนะครับนักบุญโจเซฟเป็นผู้ที่วิงวอนพระเจ้า และรักษาเธอให้หายเธอจึงศรัทธาแล้วก็ไปเปิดอารามใหม่ ก็เป็นที่วัดนักบุญโจเซฟนี่เอง เธอกับเพื่อนที่เป็น สมาชิกในคณะเดิม นั้นถึง4ท่านก็รวมเธอเป็น5ท่าน มาใช้ชีวิตด้วยความเคร่งครัดมากเลยนะครับ แล้วคณะใหม่นี่ก็คือเป็นคณะ ของคาร์เมไลท์ที่ไม่สวมรองเท้า นะครับ และด้วย ความที่เธอมุ่งมั่นแล้วเธอจึง สวดวอนขอเธอมีวิธีสวด แล้วยังได้สอนประชาสัตบุรุษสมัยนั้นผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธานั้น วิธีการสวดอย่างไร4ขั้นตอนที่เธอสวดนั้นลึกซึ้งมากเลยนะครับเปรียบเสมือนบ่อน้ำอะไรต่างๆอันนี้เราต้องไปหารายละเอียดที่จะอ่านกันนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งที่สุดในชีวิตของเธอแล้วเธอก็ปฏิรูปสำเร็จแต่ที่โชคดีที่สุดในชีวิตของเธอนั้น เมื่อตอน ที่อายุสัก 46 ปี เธอก็ได้พบกับ เพื่อนนักบวชนักพรตคนหนึ่งก็คือนักบุญ จอห์นแห่งไม้กางเขนนักบุญจอห์นแห่งไม้กางเขนช่วยกันปฏิรูป ให้เกิดอารามที่มีความเคร่งครัดคาร์เมไลท์ที่ไม่สวมรองเท้านี้ ก็ด้วยความที่เคร่งครัดในกฎใน ระเบียบวินัยต่างๆเธอกับนักบุญจอห์นแห่งไม้กางเขนจึงสร้างอารามคาร์เมไลท์ที่ไม่สวมรองเท้าของฝ่ายหญิง17แห่ง และอารามฤาษีของบรรดาพราดาฝ่ายชายอีก15แห่งรวมแล้ว32แห่งนะครับที่เธอ ได้สร้างแล้วได้ถือกฎเกณฑ์ที่เที่ยงแท้และเข้มงวดมาก แม้ว่ามีคนจะมาคัดค้านอย่างรุนแรงนะครับแล้วไม่เห็นด้วยก็ตามแต่เธอได้พูดคำหนึ่งก็คือสิ่งที่เธอบอกว่าอย่าให้สิ่งใด ที่ ทำให้ต้องเดือดเร้อนร้อนใจ สิ่งใดที่มันผ่านพ้นไปมีแต่พระเจ้าเท่านั้น ที่จะได้เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ขอให้ทุกสิ่งได้ผ่านพ้นไปนะครับเพราะว่า แม้ว่าสิ่งที่จะมารบกวนเธอ ไม่มีสิ่งใดแน่นอนเพราะว่ามีพระเจ้า ที่เท่านั้น ที่จะไม่เปลี่ยนแปลงเลยแม้สิ่งภายนอกจะเปลี่ยนแปลงไปอะไรก็ตามความอดทนที่รับทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้า เพื่อพระเจ้านั้นก็เป็นสิ่งที่เพียงพอแล้วเธอมั่นใจมากนะครับ ด้วยเหตุนี้แหละเทเรซาแห่งอาวิลาจึงแต่งหนังสือที่สำคัญมากนะครับ นั่นก็คือแนวทางหรือหนทางสู่ความครบครัน หรือ The Way of Perfection แล้วก็ปราสาทภายในหรือ Interior Castle นะครับ การเดินทางชีวิตฝ่ายจิตแล้วยังมีหนังสือสำคัญด้วยนะครับ ก็คือความเข้าใจในเรื่องความรักของพระเจ้า ที่เธอได้เขียนขึ้นมา และเธอก็ได้ สิ้นใจเมื่ออายุ 67 นะครับ แล้วหลังจากนั้น ก็ได้รับการสถาปนาเป็นนักบุญโดยพระสันตะปาเกรโกรีที่ 15 และ ได้รับการแต่งตั้งเป็นนักปราชญ์พระศาสนาจักรโดยพระสันตะปา พอลที่ 6 นะครับในปี 1970 เนี่ยแหละครับก็คือเป็นประวัติย่อมากเลยนะครับที่จะพูดถึงนักบุญเทเรซาแห่ง อาวิลานะครับซึ่งเป็นนักบุญที่ยิ่งใหญ่มากจริงๆว่าอยากจะเล่าให้ฟังในเกร็ดรายละเอียดต่างๆแต่ว่าเนื่องจากเวลาเราก็น้อยแต่ว่าวันนี้ เราได้ฟังพระวจนะของพระเจ้า จากจดหมายรูปเปาโลถึงชาวเอเฟเซียนหรือเอเฟซัสนั่นเอง ก็อยากจะสรุปง่ายๆนะครับวันนี้เรามายังอยู่ในบทที่1อยู่นะครับก็เปาโลได้เน้นอยู่เรื่องหนึ่งก็คือพระคุณของพระเจ้านั้นเราต้องสวดภาวนาอย่างเดียว สวดด้วยกันแล้วสวดเป็นหมู่คณะอันนี้สำคัญมากแล้วขอพระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงหัวใจเราให้เป็นหัวใจใหม่หัวใจบริสุทธิ์ต้องขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีในชีวิตนะครับนี่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดนั่นก็คือการสวดภาวนาวันนี้สิ่งที่เปาโลได้เน้นต่อพี่น้องของชาวเอเฟซัสนั้น ก็ การที่เราจะได้รับพระสถานอันมากมายจากพระเจ้านั้น ก็สำคัญมากที่สุดและเป็นกุศโลบายนะครับที่เราจะต้องเป็นเอกภาพในการที่ภาวนาด้วยกันนักบุญเทเรซาได้ปฏิรูปศาสนาจักรก็เพราะเรื่องเดียว เรื่อง การภาวนานะครับ แล้ววันนี้ในพระวรสารก็พระเยซูคริสต์ก็สอนเรา ตรงประเด็นนะครับว่า เราไม่ต้องกังวลทั้งหลาย ที่เราจะเผชิญกับอะไรทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้พระองค์ได้เน้นนะครับถ้าใครปฏิเสธพระองค์ในโลกนี้ พระองค์ก็จะปฏิเสธเราด้วยต่อหน้าพระเจ้าถ้าใครน้อมรับพระองค์ในโลกนี้นะครับก็พระองค์ก็จะ น้อมรับเรา ในต่อหน้าพระบิดาเจ้าในสวรรค์ด้วย ฉะนั้นเราต้องไม่กลัวสิ่งใดเลยนะครับชีวิตเราต้องปราศจากความกลัวเพราะว่าแม้เราต้องเผชิญอะไรต่างๆ พระองค์ได้สัญญาไว้ว่าพระจิตจะเป็นผู้ที่ พูดเราสอนแทนเราจะบอกเราแม้ว่าเราจะอยู่ใน ช่วงที่กังวลทุกข์ที่สุดเราอยู่ในถูกต้อนให้จนมุมเราก็ไม่จนมุมนะครับเพราะพระจิตจะเป็นผู้สอนเราให้แนวทางออกในชีวิตของเราทุกโอกาสทุกเวลา และก็มีเรื่องสำคัญที่สุดที่ พระเยซูคริสต์สอนเราในวันนี้ก็คือเรื่องพระคุณของพระจิต ซึ่งหมายถึงว่า ถ้าเราจะกล่าวคำเหยียดหยามต่อพระเยซูคริสต์ต่อบุตรแห่งมนุษย์นั้น เราอาจจะได้รับการให้อภัยได้แต่ถ้าเรากล่าว คำหยาบคายคำพรุสวาท ต่อองค์พระจิตนั้นบาปนี้จะไม่ได้รับการอภัยเลยพระเจ้าสามารถที่จะอภัยเราได้ทุกประการนะครับยกเว้นบาปเดียวนั่นก็คือเราต่อต้านพระจิตต่อต้านพระคุณของพระจิตเรากล่าวคำ พรุสวาทต่อพระจิตอันนี้แหละเราจะไม่ได้รับการให้อภัยเลยหมายถึงคนนั้นดื้อด้านไม่ฟังเสียงของพระเจ้าไม่ฟังเสียงของพระจิตเลยนี่แหละครับเป็นสิ่งที่วันนี้พระวาจาของพระเจ้าได้สอนเราแบบนี้ให้ข้อคิดกับเรามากมายทีเดียวขอพระบุญเทเรซาแห่งอาวิลาได้ช่วยเราให้เราได้อย่า มีความกังวลใจแม้เราจะสวดวักแวกแม้เราจะสวดสมาธิไม่มีแต่ด้วยพระคุณของพระเจ้าด้วยแบบอย่างของเทเรซาแห่งอาวิลาท่านจะช่วยเรานะครับให้เรา เจริญเติบโตยิ่งขึ้นให้เราเข้าถึงลึกซึ้งมากขึ้น พระจิตจะเป็นผู้นำเราที่จะ ประทานพระสถานให้เรารู้จักที่ในการสวดภาวนาในชีวิตประจำวันของเรานะครับ วันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณสำหรับผู้ที่มีชื่อว่าเทเรซาแห่งอาวิลานะครับและภาวนาสำหรับสมาชิกของคณะคาร์เมไลท์ทุกท่านทุกอารามโดยเฉพาะที่อยู่ในประเทศไทยของเรานะครับ และพ่อภาวนา สำหรับสุขภาพของ ป้าแต้มนะครับ ที่ชื่อเทเรซากัลยาเทเรซาเหมือนกันนะครับเทเรซา กัลยานะครับแล้วก็ภาวนาให้ท่านภาวนาสำหรับอาจารย์ภัคคินีเพื่อสุขภาพของท่านและภาวนาสำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ด้วยนะครับที่ใครก็ตามที่เกิดในวันที่15ตุลาคม และผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคมทุกคน ก็ได้รับพระเมตตาจากพระเจ้า และวันนี้พ่อก็จะประกอบพิธีสมรสให้กับคู่บ่าวสาวคู่หนึ่งนะครับ เจ้าบ่าวอยู่จังหวัดสงขลา เจ้าสาวอยู่จังหวัดเชียงราย แต่มาแต่งงานกันที่กรุงเทพ แล้วพ่อเองก็จะ ถวายมิสซาให้ ในตอนสายๆในวันนี้ แต่เช้านี้พ่อถวายบูชาขอบคุณก่อนนะครับสำหรับพี่น้องที่ขอคำภาวนามามากมายในวันนี้ และนอกนั้นเจตนารมณ์อื่นๆทั้งหลายทั้งปวงที่พี่น้องต้องการคำภาวนานะครับ ขอพระเจ้าได้โปรดประทานพระพรมากมายโดยเฉพาะสำหรับผู้เจ็บผู้ป่วย ผู้ที่ต้องการคำภาวนาผู้ที่กำลังมีความทุกข์ในชีวิต ผู้ที่กำลังขาดความยุติธรรม ได้รับ ผลร้ายจากใครก็ตามที่มาสร้างความบาดแผลความเจ็บปวดให้ขอพระเจ้าได้ประทานความบรรเทาให้กับเราโดยองค์พระจิตนะครับพระจิตจะเป็นผู้รักษาเยียวยาชีวิตเราตลอดกาล อาเมน